ตอนนี้ก็เก็บของเข้าไปเก็บไว้ในโรงงานเรียบร้อยแล้วนะ
ก็ดีแล้วล่ะคราวนี้เราก็จะได้กลับบ้านแล้ว
ได้ข่าวว่าจะมีคนมาซื้อของในวันพรุ่งนี้ด้วยพี่ฝน
จริงเหรอดีใจด้วยนะ
นี่ไง มีป้อมยามเรียบร้อย
สุดยอดไปเลยเพราะฉะนั้นคราวนี้เราก็จะสามารถขายขยะรีไซเคิลได้แล้ว
ส่วนตรงนั้นก็จะเป็นโซนของรถรีไซเคิลที่จะเอามาใช้ทำอุปกรณ์
แล้วนี่ก็คือที่เฝ้า
ที่เฝ้ายามแต่ว่าพี่เอกคิดว่าคืนนี้คงไม่มีอะไรเกิดขึ้นหรอกมั้ง
งั้นกลับบ้านดีกว่าพี่ฝนหิวข้าว
ดีเหมือนกันนะฉันก็หิวข้าวแล้วอ่ะ
หยุดก่อนนะป้าเหมียวอย่าเพิ่งไปไหนนะป้าเหมียว
อ้าวนั่นอาจารย์มะเหมียวมานี่นะ
รอแป๊บหนึ่งอย่าเพิ่งไปไหนนะป้าเหมียวฉันขอดูโรงงานผลิตขยะก่อนก็แล้วกันคือว่าที่เนี่ยนะสามารถตั้งโรงงานได้ก็จริงแต่พวกนายนะจะต้องอยู่เฝ้าด้วยเข้าใจหรือเปล่ามาเหมียว
ทำไมต้องอยู่เฝ้าด้วยล่ะครับอาจารย์มะเหมียว
ก็เดี๋ยวของจะหายไปไงล่ะครับถ้าไม่มีใครอยู่เฝ้านะมาเหมียว
เรื่องนั้นก็จริงอะนะถ้างั้นเดี๋ยวผมมาเฝ้าเองดีกว่า
ขอบใจมากเลยนะ
งั้นเราก็กลับบ้านกันก่อนดีกว่า
เอาแล้วพี่เอกจะอยู่คนเดียวไหวเหรอ
ก็เดี๋ยวกลับไปกินข้าวอะไรให้เรียบร้อยแล้วเดี๋ยวพี่เอกมาเฝ้าเองพี่ฝน
งั้นพวกนายก็ไปกินข้าวก่อนเดี๋ยวฉันอยู่ก่อนให้ก็แล้วกันนะมาเหมียว
ขอบคุณนะครับอาจารย์มะเหมียว
ดีแล้วล่ะที่มีใครมาอยู่เฝ้าก่อนนะไม่งั้นของอาจจะหายไปก็ได้
บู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 
ปุ๊กปิ๊กบอกว่าไงอ่ะ
โบบอกว่าเดี๋ยวแวะซื้อไก่ทอดข้างหน้าด้วยได้เปล่า
ไก่ทอดอย่างนั้นเหรอ
วันนี้เขาไม่ขายนี่นะ
ทำไมอ่ะ
ก็วันนี้เขาไม่มาขาย
งั้นเดี๋ยวพี่ฝนไปทอดไข่ดาวให้ก็แล้วกันนะโบ
บู
ไข่ดาวแสนอร่อย
กินไปก่อนนะโบ้นะเดี๋ยววันนี้อยู่กับพี่ฝนไปแล้วกันเดี๋ยวพี่เอกจะไปคนเดียว
ทำไมอ่ะ
อ้าวก็เดี๋ยวโบ้อะไม่มีคนดูโบ้อะสิ
แล้วไปคนเดียวจะดีเหรอ
ขืนเอาโบ้ไปด้วยเดี๋ยวโบ้ออกไปเที่ยวข้างนอกเพจก็ต้องไปตามดูโบ้อยู่ดี
ถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวพี่ฝนดูแลโบให้ก็ได้ใช่ไหมปุ๊กปิ๊ก
ก็ได้ให้เจ้าโบ้อยู่นี่ก็ได้แล้วไม่ต้องออกไปเที่ยวไกลอ่ะ บู อร่อยจังเลยนะ
รสชาติดีจังเลยนะอาหารค่ำวันนี้นะ
เดี๋ยวพี่เอกไปอาบน้ำแต่งตัวแล้วก็ใส่ชุดมาแล้ว
โชคดีนะ
งั้นเดี๋ยวพี่เอกไปอยู่เวรก่อนนะพี่ฝนนะ
โชคดีโชคดี
ถ้ามีอะไรเดี๋ยวจะโทรตามไปถ้าพี่ฝนมีปัญหาอะไรก็โทรมาก็ได้นะ
ไม่เป็นไรไม่มีปัญหา
ถ้าอย่างนั้นเราก็เดี๋ยวเรากลับเข้าบ้านดีกว่าพี่ฝน
ใช่ใช่ใช่
บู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 
โชคดีโชคดี
งั้นพี่เอกไปก่อนนะทุกคน
โชคดีหลายครั้งแล้วไปได้เลย
กำลังไปอยู่นี่ไง
ระวังตัวด้วยนะ
ไม่ต้องกลัวเดี๋ยวกลับรถแป๊บหนึ่ง
ไม่กลัว
เอาละ คราวนี้
ขับรถดีๆอย่าให้รถบุบ
รถไม่มีบุบอยู่แล้วเดี๋ยวพี่เอกจะไปเฝ้าโรงงานขยะตรงนั้นก่อน พรุ่งนี้ผู้ซื้อเขาจะเข้ามาซื้อของแล้วจะต้องดูแลสินค้าให้ดีๆว่าแต่ว่ารถมือสองเขายังเอาไปแปรรูปได้อีกเหรอเนี่ย เอาละจะถึงโรงงานขยะแล้ว ป่านนี้อาจารย์มะเหมียวน่าจะกลับไปแล้วล่ะ ไม่น่าจะมีใครเข้ามายุ่งวุ่นวายที่นี่นะ นั่นไง ของทุกอย่างก็ยังอยู่เหมือนเดิม ไหนเข้าไปดูหน่อยสิ รถต้องจอดไว้ข้างนอก เพราะว่าข้างในที่เต็มแล้ว แล้วก็นี่เลย ป้อมยามที่เพิ่งทำเสร็จใหม่ๆ เรามีกล้องวงจรปิดดูอยู่ด้วย เราไม่ต้องกลัว ขอไปเดินตรวจสอบดูก่อนดีกว่า ข้างในนี่เงียบจังเลยนะ เวลาไม่มีคนอยู่เนี่ย ดูหน่อยสิ มีใครเข้ามาหรือเปล่า ตรงโซนรถมือสอง ไม่มีคน แบบนี้ ก็เป็นแค่การเฝ้ายามง่ายๆเท่านั้นเอง ในเมืองนี้ไม่น่าจะมีโจรหรือขโมยอยู่นะ เอาละ เดี๋ยวเดินไปดูด้านหลังหน่อยดีกว่า ตรงที่แพ็คกองขยะไว้ข้างหลัง ยังจัดระเบียบไม่ค่อยดีนะเนี่ย แต่ไม่เป็นไร เดี๋ยวพรุ่งนี้เขามาซื้อไปก็หมดแล้ว มีใครอยู่หรือเปล่านะ ไม่เห็นมีใครเลย แบบนี้ก็เป็นแค่งานง่ายๆ แค่เราไม่หลับคืนนี้ ก็เรียบร้อย ไม่มีคน ไม่มีสิ่งผิดปกติ เป็นการอยู่ยามที่สบายมากๆเลยนะเนี่ย เอาละ เดี๋ยวไปนั่งพักสักหน่อยดีกว่านะ เวลาจะผ่านไปนานขนาดไหนแล้วนะเนี่ย ชักจะเมื่อยแล้ว
ผ่านไปแล้ว2 ชั่วโมง
เสียงใครเนี่ย งั้นเดินไปนั่งอยู่ที่ป้อมยามดีกว่า
ก็แก๊กกันแล้วก็แก๊ก
ใครมาข้างหน้ากันน่ะ
ก็แก๊กกันแล้วก็แก๊ก
คนข้างนอกเข้ามาอย่างนั้นเหรอ
ฉันว่าที่นี่น่าจะเหมาะมากเลยนะ
ไม่ใช่คนในเมืองซากุระนี่นา
ขยะที่นี่ดูท่าทางน่าจะขายได้ราคาดี
เดี๋ยวก่อนนะครับ เข้ามาในนี้ไม่ได้นะครับเนี่ย
ดูสิตรงนั้นมีรถด้วย
เข้ามาในนี้ไม่ได้นะครับทุกคน
ฉันคิดว่าแถวนี้น่าจะเป็นที่สำหรับที่พวกเราจะเข้ามาดูแลได้แน่นอนเลย
ฉันเองก็คิดว่าดีเหมือนกันนะ ที่นี่นี่น่าจะเป็นแหล่งที่เรารวมพลได้ดีเลยนะ
ถูกต้องเลยถูกต้องเลยแบบนี้เหมาะมากๆเลยเราจะต้องไปบอกหัวหน้า
ไม่ได้นะครับ ที่นี่เป็นที่ส่วนบุคคล เป็นที่โรงงานของอาจารย์มะเหมียวนะ
เอาเดี๋ยวก่อนนายได้เป็นใคร
ผมเป็นเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยครับ
แต่ว่าที่นี่นะไม่เคยมีใครเข้ามาทำอะไรมาก่อนแล้วอยู่ดีๆมาสร้างสิ่งปลูกสร้างได้ไงกัน
มันเป็นที่ของเขาอยู่แล้วครับ เขาเอามาสร้างสิ่งปลูกสร้างเพื่อที่จะเก็บของรอขนส่งในวันพรุ่งนี้นะครับ
แต่ว่าที่นี่ฉันเคยมาวิ่งเล่นมาก่อนนะ
ไม่ได้ครับ เชิญออกไปด้วยนะครับ เรียบร้อยแล้ว แค่นี้ก็ไม่ต้องกังวลแล้ว มีคนมาเดินเล่นแถวนี้เหมือนกันแฮะ ท่าทางจะไม่ค่อยดี นั่งเฝ้าอยู่ข้างหน้าเลยดีกว่า ยังไงก็ต้องเข้ามาผ่านทางนี้อยู่แล้ว เอาละ นั่งรอตรงนี้ มีแอร์เย็นๆ แล้วก็มีกล้องวงจรปิดให้ดู ดูซิว่าจะมีใครเข้ามาอีก ถ้าไม่มีใครเข้ามาก็ดี ตอนนี้ยังเย็นอยู่เลย เมื่อไหร่จะถึงพรุ่งนี้เช้าเนี่ย
เวลา 2 ทุ่ม
2 ทุ่มแล้วเหรอ ในจอไม่มีใครเดินผ่านเลย ข้างหน้าก็ไม่มีเหมือนกัน แบบนี้ หิวแล้วเหมือนกันแฮะ ไม่น่าหิวข้าวเร็วขนาดนี้เลย ทำไมกันเนี่ย เหมือนเพิ่งจะกินข้าวไปตอน 4 โมงเย็น ตอนนี้ 2 ทุ่มหิวอีกแล้ว ดีนะมีข้าวคลุกปลาทู ฮะ มีสัญญาณเตือน ว่ามีคนเดินผ่านเข้ามา
กริ๊ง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 
ใครกันนะ มาเดินผ่านตอน 3 ทุ่ม เดี๋ยวออกไปดูก่อน เอ๊ะ ไม่เห็นมีใครเลย หรือว่าจะเข้าไปแอบอยู่ตรงอื่นซะแล้ว แย่แล้ว แบบนี้ไม่ได้การละ จะมีใครเข้ามาขโมยของข้างในหรือเปล่านะ ถ้าของโดนเอาไปแล้วก็พรุ่งนี้ไม่มีจำหน่ายแน่นอน หรือว่าจะแอบเข้าไปข้างในแล้ว นั่นใครกันน่ะ ใครยืนอยู่ตรงนั้นน่ะ ใครกันเนี่ย หายไปไหนแล้ว เมื่อกี้ยังเห็นยืนอยู่ตรงนี้อยู่เลยอ่ะ อ้าว คุ้นๆแฮะ แต่ว่าใครกันนะมาเดินอยู่แถวนี้ตอนกลางคืน หรือว่าที่เขาพูดกันมาจะเป็นเรื่องจริง ตอนกลางคืนจะมีคนเดินไปเดินมาอยู่บริเวณนี้นะ เป็นไปไม่ได้หรอก ไปไหนซะแล้ว แย่แล้ว หรือว่าเขาจะไม่ใช่คน ตรงนี้ก็ไม่มี มุมนี้ก็ไม่ใช่ ใครกันแน่เนี่ย ออกมาเดี๋ยวนี้เลยนะ แย่แล้ว หรือว่าเขาไม่ใช่คนจริงๆ เขาอาจจะเป็นผีก็ได้ คือว่า ถ้าเป็นผีจริงๆแล้วก็ พี่เอกเป็นตำรวจพี่เอกจัดการไม่ได้หรอกนะ นั่นไง ใครกันนะอยู่ไกลๆทั้งนั้นน่ะ ไม่ได้เรื่องแล้ว แบบนี้เขาต้องไม่ใช่คนแน่นอน เขาเหมือนวาร์ปไปวาร์ปมาได้ด้วย ไปก่อนดีกว่า ประตูทางออกอยู่ไหนเนี่ย อย่าเข้ามานะ
ฉันหนีไปไหน
ช่วยด้วยครับ ช่วยด้วย
รอด้วย
ทำไมที่ดินของอาจารย์ว่าเหมียวถึงมีผีได้ล่ะเนี่ย
รอด้ว
ช่วยด้วย
ย
ช่วยด้วยครับ พี่สาว พี่สาวคนสวย
เสียงอะไรเนี่ยเป็นไงมาไงวิ่งมาแต่ไกลเลยดูเหมือนจะเหนื่อยนะคะ
รีบหนีไปจากที่นี่แล้วเข้าครับ ข้างหลังผมมีผีวิ่งไล่ตามมา
ไหนอะ
วิ่งตามมาแล้วครับ เดี๋ยวผมจะต้องวิ่งไปอีกแล้วนะครับ
วิ่งไปที่ไหนใครวิ่งตามมาพูดมาอีกรอบหนึ่งไม่เห็นจะมีใครเลยค่ะ
มีผีวิ่งไล่ตามมาข้างหลังผมนะครับ
ไม่มีนะคะ
ถ้าอย่างนั้นแล้วก็ผมไปก่อนนะ นั่นไงได้ยินเสียงวิ่งตามมาแล้ว ไปแล้วอยู่ไม่ได้แล้ว พี่ฝน พี่ฝนแย่แล้ว
รอด้วย
พี่ฝนแย่แล้ว พี่ฝน อ้าว แล้วปุ๊กปิ๊กมานั่งทำอะไรอยู่ตรงเนี้ย พี่เอกวิ่งมาทำอะไรเนี่ยหน้าตาตื่นมาเลย ฉันเดินออกมาดูอ่ะ คือว่าเมื่อกี้พี่เอกวิ่งหนีคุณผีมานะ เขาวิ่งตามมาจากกองขยะนะ
รอด้วย
น่ากลัวมากๆเลยนะ เขาวาบไปวาบมา อยู่ในโรงงานขยะได้ด้วย พี่ฝนอยู่ไหนอะ พี่ฝนเหรอ เมื่อกี้มันเดินออกไป จะไปซื้อของอะไรที่ร้านนั่นแหละ เดี๋ยวนะ นั่นไง วิ่งมาแล้ว ผ
รอด้วย
ี เดี๋ยวก่อนนะ นั่นน่าจะไม่ใช่ผีนะพี่เอกนะ
เหนื่อยชะมัดเลยบอกให้รอด้วยรอด้วยทำไมวิ่งมาก่อนน่ะ
พี่ฝนงั้นเหรอ
ก็ใครจะไปวิ่งตามพี่เอกได้อยู่ล่ะ
แล้วเข้าไปทำอะไรที่โรงงานขยะ
ที่โรงงานขยะพี่ฝนก็เรียกพี่เอกตั้งหลายรอบแล้วแล้วก็วิ่งมาเฉยเลย
ก็อยู่ดีๆ เหมือนพี่ฝนจะวาร์ปไปวาร์ปมาด้วยนะ นี่พี่ฝนตัวจริงป่ะเนี่ย
จะไปว่าไปว่ามาที่ไหนพี่ฝนก็เดินดูหาพี่เอกไม่เจอไม่รู้อยู่ตรงไหนอ่ะ
หรือว่าพี่เอกตาฝาดไปเอง มองเห็นพี่ฝนวาร์ปไปวาร์ปมา
ตาฝาดที่ไหนพี่ฝนเดิน
ถ้าอย่างนั้นเราก็ต้องกลับไปเฝ้ายามต่อแล้วล่ะนะ
เราวิ่งมาทำไมเนี่ย
ก็นึกว่าผีอะพี่เอกก็กลัวก็เลยวิ่งหนีมา
เราเรียกตั้งนานก็ไม่ได้ยินด้วย ผีที่ไหนจะสวยขนาดนี้
แหม อ่ะ ถ้าไม่มีอะไรแล้วก็กลับมาเฝ้ายามกันเถอะ เอ๊ะ
เฮ้ยอะเดี๋ยวก่อน
นั่นอะไรอะพี่ฝน
นั่นคือใครนะ
ใครอะ ทำไมตัวใหญ่จัง แล้วเขาไปยืนอะไรอยู่ตรงนั้นน่ะ
นั่นคือใครบอกมาเดี๋ยวนี้
ฉันว่านั่นแหละ นั่นแหละผีตัวจริงแถวนี้
จริงเหรอ